สวัสดีครับนักเรียนในคาบนี้นะฮะ เราจะมาสอนนะครับเรื่อง รูปสามเหลี่ยมของ รูปสองรูปที่มีความสัมพันธ์แบบ ด้านมุมด้านนะครับ ปกตินี้นะครับ สามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อด้านทั้ง3ด้านของทั้งสองสามเหลี่ยม มีขนาดเท่ากัน และมุมทั้ง3มุมของทั้งสองสามเหลี่ยมนะครับมีขนาดเท่ากัน แต่ณที่นี้นะครับ ถ้าเราทราบเพียง ความยาวด้านหรือขนาดของมุมเพียง3คู่นะครับเพียง3คู่เท่านั้นนะครับไม่ต้องเอา ทั้ง6ตัวนะฮะไม่ต้องเอาทั้ง6คู่นะฮะเอาเพียง3คู่นะครับ มันก็จะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการตัดสินว่ามันเป็น ความเท่ากันทุกประการนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับครูจะสอนเรื่องด้านมุมด้านนะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีด้านเท่ากัน2ด้านนะครับและมุมระหว่างด้านของทั้งสองนะเท่ากันแค่นั้นนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเนี่ยตัวอย่างที่1นะฮะ สามเหลี่ยมนะครับ ABC กับสามเหลี่ยม DEF นะครับ เราพบว่า สามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้นะฮะ มีด้านนะครับ AC ยาวเท่ากับด้าน DF และมีมุม A เท่ากับมุม D มีด้าน AB ยาวเท่ากับด้าน DE สัญลักษณ์2ขีดกับ2ขีดหมายถึงเท่ากันนะครับสัญลักษณ์ขีดเดียวกับขีดเดียวคือยาวเท่ากัน และสัญลักษณ์มุมขีดหนึ่งกับมุมขีดหนึ่งนี่มีขนาดเท่ากันนะฮะ เราจึงสรุปได้ว่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้นี่มีความเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมและด้านนะฮะนี่เห็นไหม สามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งก็คือด้านมุมและด้าน เราสรุปได้เลยนะครับว่า ทั้งสองรูปเนี่ยมีความเท่ากันทุกประการนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่2เราพบว่านะครับ สามเหลี่ยมสองรูปเนี่ย สองรูปนี้นะครับ มี TE เท่ากับ GE เพราะว่าอะไรเพราะมันมีขีดเดียวเหมือนกัน โจทย์ให้นะครับอันเนี้ย มันมีขีดเดียวเหมือนกัน และมีอะไรครับมี PE เท่ากับ LE เพราะว่ามีอะไรครับมี2ขีด เห็นไหมครับมี2ขีดเหมือนกัน คราวนี้เรามาพิจารณานะครับ มุมระหว่างด้านนะครับมุมระหว่างด้าน เนี่ยเห็นไหมด้านนี้ มันมาตัดกับด้านนี้มันมาจรวดกับด้านนี้ และมุมระหว่างด้านเนี่ย มันมีขีดเดียวเหมือนกันกับอีกรูปหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ มีความเท่ากันทุกประการแบบความสัมพันธ์ด้านมุมและด้านนะครับ ด้านมุมด้านนะฮะ ต่อมานะครับ ตัวอย่างที่3นะฮะ ตัวอย่างที่3นะครับ เป็นสามเหลี่ยม2รูปนะครับ อันหนึ่งตั้ง อันหนึ่งนอนนะฮะ สามเหลี่ยมรูปแรกนะครับ เราพบว่าด้าน MN ยาวเท่ากับด้าน PQ เพราะว่ามันมี 1 ขีดเหมือนกันโจทย์ให้มานะฮะ 1 ขีดเหมือนกันโจทย์ให้มา และมุม N เท่ากับมุม Q นะครับ และด้านอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน ON เท่ากับด้าน RQ เพราะว่ามันมี 2 ขีดเหมือนกัน ครูขอย้ำนะครับ มุมนะครับ มุมนี่ ด.ม.ด. นี่ มุมตัวเดียวนี่ มันต้องอยู่ระหว่างด้านกับด้านนะครับ มันจะมาอยู่นอกด้าน2ไอตัว2อันเนี้ยไม่ได้นะครับ มันต้องอยู่ระหว่างนะครับ ใช้คำว่าระหว่างนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้มาจรดกันที่มุม n มุม n นี่แหละครับ คือมุมตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ ของความเท่ากันทุกประการของ2สามเหลี่ยมนี้ เป็นความสัมพันธ์แบบ ด.ม.ด. หรือด้านมุมด้านนะครับเนี่ยด้านมุมด้าน คือโจทย์ต้องการให้เราสรุปว่า ด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้นะ มุมนี้มีขนาดเท่ากับมุมนี้นะ ด้านนี้มีขนาดเท่ากับด้านนี้นะ พิสูจน์แค่ 3 อย่างนี้ครับ ด้านมุมด้านนะครับ ว่ามันมีที่มายังไง โจทย์ให้มา หรือย้อนกลับมาตัวนี้ครับ ทำไมมันถึงเท่ากันครับ มุม 2 มุมนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นมุมตรงข้ามครับ มุมตรงข้ามเกิดจากอะไร มุมตรงข้ามเกิดจาก มุมตรงข้ามนะครับ จะเกิดจากเส้นตรง2เส้นนะครับ เส้นตรง2เส้นตัดกัน จะเกิดมุม4มุม 4มุมขึ้นมา มุมที่อยู่ตรงข้าม จะมีขนาดเท่ากัน มุมที่อยู่ตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เส้น2เส้นนี้นะครับ มันตัดกันจึงทำให้ด้านมุมตรงข้ามของมันเนี่ย มีขนาดเท่ากันนะครับ มาดูตัวอย่างที่4นะครับ สำหรับตัวอย่างที่4ให้รูปสามเหลี่ยม2รูปมา แต่มีด้าน NA นี่ ร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้นี่มันใช้ร่วมกัน มันจึงมีขนาดเท่ากัน ถ้าเราแยกออกมาเป็น2สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมแรกจะได้ อย่างนี้ สามเหลี่ยมที่2จะได้ อย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ถ้าเราแยกออกมานะครับ เราจะได้มุมไอ้ด้านมุมด้านเห็นไหมอันนี้ก็ด้านมุมด้าน เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม2รูปนี้มี ความเท่ากันทุกประการนะครับ แบบด้านมุมด้านนะฮะ ต่อมานะครับ ข้อที่5สามเหลี่ยม2รูปนี้ครับ สามเหลี่ยมสองรูปนี้ เราจะพบว่า YA เท่ากับ TA นะครับ โจทย์ให้มานะครับเนี่ย และอะไรอีก มุมนี้นะครับ มุม A ก็เท่ากับมุม A นะครับ มุม YAM นี่เท่ากับมุม TAN เพราะว่าอะไร เพราะว่าเส้นตรง2เส้นตัดกัน อะไรครับ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะฮะ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน และด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เท่ากันก็คือด้าน NA กับ MA นะครับ มีขนาดเท่ากัน จึงสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม YAM มีความเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม TAN เป็น 5 ตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ มาดูในกรอบเล็กๆนะครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าโดยทั่วไปรูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบ ด.ม.ด. จะเท่ากันทุกประการ ซึ่งเป็นไปตามสมบัติต่อไปนี้ ในกรอบนะครับ ในกรอบ ถ้ารูปสามเหลี่ยม2รูปมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านหรือ ด.ม.ด. นะครับ กล่าวคือมีด้านยาวเท่ากัน2คู่และมุมในมุมระหว่างด้าน2ด้านนั้นนะเท่ากัน แล้วรูปสามเหลี่ยม2รูปนั้นจะเท่ากันทุกประการนะครับ เนี่ยเรามาดูนะครับ มุมคณิตนะฮะ มุมคณิตนี้เขาบอกว่าเส้นตรง AB ตัดกับเส้นตรง DC นะครับ เห็นไหมที่ครูสอนเมื่อกี้เลยครับ ด้านตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากันนะครับ 4 จะเท่ากับ 2 1 จะเท่ากับ 3แค่นั้นเลยครับ ด้านตรงข้าม จำไว้นะครับจำไว้นะตัวเนี้ยต่อมานะครับเรามาดูโจทย์ตัวอย่างนะครับ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างนะครับ โจทย์แรกนะครับ โจทย์แรกนะครับ มันตกไปนะครับ สามเหลี่ยมนี้จะเป็นจุด B นะครับ โจทย์บอกว่านะครับ โจทย์บอกว่าจากรูปนะครับกำหนดให้ด้าน AB ตัดกับเนี่ย AB นี่ตัดกับ CD นะครับสองเส้นเนี้ยตัดกันที่จุดอะไรครับ จุด O นะครับทำให้ AO เนี่ยทำให้ AO เท่ากับ AO เท่ากับ BO นะครับ AO เท่ากับ BO และ CO เท่ากับ DO ทำไมเขาไม่บอกว่า CO เท่ากับ OD เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านะครับ สามเหลี่ยมสองรูปนี้เขาต้องการให้เราพิจารณานะครับ ไอจากจุด ไปหาจุดนะครับ จากจุดเมื่อเราเอามันมาประกบกันนะครับ เมื่อเราเอามันมาประกบกัน เนี่ยถ้าเราหันมันดีๆนะ ด้านที่มันจะประกบกันพอดี รูปที่มันจะประกบกันพอดีมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ COA เนี่ย COA กับ DBO DBO เห็นไหมครับ ว่าทำไม CO เนี่ย CO จึงเท่ากับ DO DO เพราะว่า เขาต้องการที่จะย้ำให้เรา ดูว่านะครับ เวลามันประกบกันนะ ด้าน CO จะทับกับด้าน DO ตัวอักษรมันค่อนข้างจะสำคัญนะฮะ ตัวอักษร เขาจะไม่เอา OD มาประกบกับ CO เพราะว่ามันจะเหมือนกับมันพลิกตัวเนี้ย พลิกกลับไปอีกด้านหนึ่ง แล้วมันจะประกบกันไม่สนิทนะครับ นี่คือที่มานะฮะ ว่าทำไมนะฮะ ต่อมานะครับเขาให้พิสูจน์ว่าอะไร เขาให้พิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม AOC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BOD สามเหลี่ยม AOC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BOD เนี่ย ครูขอย้ำ อันเมื่อกี้นะครับ ด้วยสัญลักษณ์นี้นะฮะ เพราะอะไรทำไมมันต้องเรียงนะครับ ทำไมต้องเรียงในลักษณะ AOC กับ BOD เพราะว่า A จะทับกับ B O จะทับกับ O และ C จะทับกับ D เมื่อเราเอาสามเหลี่ยมสองรูปนี้มาประกบกัน ให้สนิทกันพอดีนะฮะ จุดกับจุด มุมกับมุม จุดกับจุดต้องทับกันพอดี เส้นกับเส้นก็ต้องทับกันพอดีนะฮะ ด้วยสัญลักษณ์นี้นะฮะ ต่อมานะฮะ ต่อมาเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ กำหนด ให้ โจทย์กำหนดให้อะไรบ้างครับ อันนี้คือวิธีทำเลยนะฮะ โจทย์กำหนดให้ ด้าน AB นี่ครับตัดกับอะไร ตัดกับ CD นะครับที่ จุด O ทำให้ AO นะครับ AO อะไร มีขนาดเท่ากับ BO เราลอกมาหมดเลยครับไอเนี้ยเราลอกมาหมดเลยนะฮะ และ CO มีขนาดเท่ากับ DO ต่อมานะครับเขาต้องการพิสูจน์ เขียนสิ่งที่กำหนดให้ เขียนสิ่งที่เขาต้องการพิสูจน์ต้องการพิสูจน์อะไรครับ ต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม AOC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BOD นะฮะ ต่อมา มันเหมือนเราลอกโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมาเราก็พิสูจน์ นะครับ พิสูจน์โดยเริ่มจากการพิจารณาสามเหลี่ยมสองรูปนะครับก็เขียนว่าพิจารณา สามเหลี่ยม AOC และ สามเหลี่ยม BOD เราจะพบว่าอะไร เราจะพบว่า นะครับ ด้านอะไร ด้าน AO เท่ากับ BO นะครับ AO เท่ากับ BO วงเล็บที่มาด้วยครับ โจทย์กำหนดให้ เราได้แล้วด้านหนึ่งนะครับ มันจะเป็นด มดเราได้ดอแรกแล้วนะฮะ เราได้ดอแรกแล้วต่อมาพิสูจน์มุมครับ มุม AOC AOC เท่ากับ อะไรครับ AOC ก็ต้องเป็น BOD เท่ากับ BOD เพราะอะไรครับ เพราะเป็นมุมตรง ข้ามนะครับ เพราะเป็นมุมตรงข้ามกันนะฮะ เราได้มอที่2แล้วนะฮะต่อมาเรามาพิจารณาดอเด็กตัวที่3ด้านอะไรครับด้าน CO กับด้าน DO นะฮะ CO เท่ากับ DO ด้วยเหตุผลอะไรครับ โจทย์กำหนดให้นะฮะ สุดท้ายนะครับสรุปว่าดังนั้น สามเหลี่ยม AOC นะครับเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BOD ด้วยความสำคัญแบบดมด จบการพิสูจน์นะครับ ข้อเนี้ย นะครับต่อมาตัวอย่างที่2นะ โจทย์ก็คือสี่เหลี่ยม ABCD นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะฮะ ABCD นี่ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะฮะ และมีจุด O เป็นจุดกึ่งกลางนะครับ O นี่เป็นจุดกึ่งกลางของอะไร ของ DC เพราะฉะนั้นอะไรครับ มันจะแบ่งครึ่งใช่ไหมฮะ แบ่งครึ่ง DO กับ CO นะครับเราเขียนให้เลยสัญลักษณ์นะฮะ ขีดหนึ่งขีดหนึ่งนะฮะ จงพิสูจน์ว่าอะไรฮะ โจทย์ตกไปนะครับ มุม AOD มีขนาดเท่ากับมุม BOC นะครับ เขาให้พิสูจน์ว่ามุม AOD มุมเนี้ยกับมุมเนี้ยมีขนาดเท่ากันนะฮะ มีขนาดเท่ากัน เรามาวิเคราะห์โจทย์นะครับ โจทย์ในข้อนี้นะครับ มุมนี้จะมีขนาดเท่ากันเมื่อไหร่ครับ เมื่อเราพิสูจน์ได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยเท่ากันทุกประการนะฮะสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ แล้วก็มากำหนดให้ครับ เหมือนเดิมครับกำหนดให้สี่เหลี่ยม ABCD เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก และจุด O เป็นจุดกึ่งกลางเป็นจุดกึ่งกลางอะไรครับ เป็นจุดกึ่งกลางของ DC นะครับเขาบอกว่านะครับ ต้องการพิสูจน์ว่าอะไรครับ ต้องการพิสูจน์ว่ามุม AOD กับมุม BOC มีขนาดเท่ากันนะฮะ เนี่ย ต่อมาแล้วก็พิสูจน์ เราต้องพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความเท่ากันทุกประการนะครับ เริ่มจากอะไรครับ AD ด้านนี้นะครับ ครูรู้เลยว่า AD นี่เท่ากับอะไร BC ด้วยเหตุผลอะไรครับด้วยเหตุผล ด้านตรงข้ามของสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะมีขนาดเท่ากันนะครับเราลองไปดูสิครับว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากอย่างเช่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่ด้านตรงข้ามนะครับ มีขนาดเท่ากันนะฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เหมือนกันนะครับรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะด้านตรงข้ามเนี่ยยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามตัวนี้ยาวเท่ากันนะฮะแต่เราพิจารณาแค่ด้านตรงข้ามสองด้านนี้นะครับเราได้ดอแรกนะครับ ต่อมาเราจะพบว่า ADO มีขนาดเท่ากับ BCO นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเป็นมุมของสี่เหลี่ยมมุมฉากตัวนี้เป็นมุมฉากนะครับเอาง่ายๆคือมุมทุกมุมเป็นมุมฉากครับ ตัวนี้เป็นมุมฉาก มุมฉากเท่ากันแน่นอนครับ คือ 90 องศานะฮะ สุดท้ายนะครับ DO มีขนาดเท่ากับอะไร CO DO มีขนาดเท่ากับ CO เพราะอะไรครับ เพราะโจทย์กำหนดให้นะครับ โจทย์ให้มานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า O นี่ไปแบ่งครึ่ง DC แบ่งครึ่งหมายถึงว่าเอาไปอย่างละครึ่งนะฮะ DO ก็เลยเท่ากับ CO โจทย์ให้มานะครับ สุดท้ายเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับ สามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยม AOD มีความเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BOC ถ้าเท่ากันทุกประการแล้วนะครับ เราสามารถสรุปได้ทุกอย่างเลยนะครับ ว่ามุมนี้เท่ากับมุมนี้ มุมนี้เท่ากับมุมนี้ มุมนี้เท่ากับมุมนี้ ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ ด้าน 3 ด้านเท่ากันเลยครับ ด้าน 3 ด้านเท่ากัน 3 คู่ มุม 3 มุมเท่ากัน 3 คู่ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่านะครับ สรุปนะครับ มุม AOD มีขนาดเท่ากับมุม BOC จริงนะครับ